ครับวันนี้ผมจะมารีวิวแมลงคาบกัน เอาว่ามามาก่อน
นี่คือที่อยู่ก่อนหรอนะครับ
ใช่เอาน้องใส่เข้าไป
แมลงคามใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่ต้องติดวะ
มันกัดมือเจ็บไหมครับ
ติด
มันกัดหรือมันใช้เท้าเท้าคีบจนเจ็บครับ
ไม่ใช่แท็กซี่
น้องเขาจะไม่เจ็บหรอครับ จับเขาแบบนั้น
รู้ว่ามันไม่ออกเอง ดูจิทุกคน มันไม่ออกเลย
ต้องใช้มือโปร เรียบร้อย
นะครับ นี่ก็ที่อยู่ของน้องนะครับเดี๋ยวมาดูตัวผู้กัน
นี่ครับ นี่คือฟาร์มที่เราตั้งใจสีขยายพันธุ์ นี่ครับ ตัวผู้ตัวเมีย
นะครับจบ
มันผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราเอามันมาใส่ไว้ในนี้ก่อน นี่คือตัวผู้นะครับ แต่เขาเล็กมาก นี่ตัวเมียครับ นี่ตัวผู้ เขาเล็กมาก นี่ตัวเมีย
นี่นะครับ
แล้วแต่ละวันให้เขากินอะไรครับ
กิน กล้วย
แล้วเขากินดีไหมครับ
ดีอยู่ ไง
แล้วใช้เวเวลาเจ็บมือแล้วใช้อะไร จับเขาครับ
อันนี้
ใช้อะไรจับเขาครับ
ผู้ชายที่ฉีกไง
ไหนรีวิวที่คีบหนะครับ
นี่จิ๊บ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  แล้วก็นี่ ก้นน้องจะไม่กันนะ
อ่าก่อนจะไป สนับสนุนโดย ร้านต้นไม้ ที่ไหนครับร้านต้นไม้
น้องฝายครับ
ที่ไหนนะครับ
มาน้องฝาย
สนับสนุนโดย ร้านต้นไม้
ที่ดังเดิมน้องฝาย
ที่บ้าน ใช่ที่บ้านหนองฝาย ขายบอนสีเยอะเลยนะครับ มีโต๊ะอบด้วย อ่าเช่น ถึงเวลากาวล่า
บ๊ายบายเดี๋ยวพาไปดูบัสสี
อ่ะก่อนก่อนไปนะครับ บอนสีแค่นี้แหละครับ อ่ะ
สี
สวัสดีครับ
ดีครับ
นี่ครับแม่น้องมาแล้ว อ่ะสวัสดีครับ
ดีครับ